ตอนนี้นะครับก็มาถึงศูนย์บริการข้อมูลของแก่งหินเพิงแล้วนะครับทุกๆรีสอร์ทนะครับก็จะต้องมารวมกันจุดนี้ครับก่อนที่จะไปล่องแก่งครับ เพื่อความสนุกสนานควบคู่กับความปลอดภัยนะครับก่อนล่องแก่งทุกครั้งนะครับนักท่องเที่ยวจะต้องรับฟังแล้วก็เรียนรู้ทักษะการบังคับเรือเบื้องต้นครับ
keang hin poeng มียอดกำเนิดจากยอดเขาใหญ่ เริ่มต้นจากน้ำตกวังเหว ไหลลงมาถึงแก่งหินเพิง ระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ด้วยทรัพยากรที่เพียบพร้อม ก่อเกิดกิจกรรมล่องแก่งหินเพิง เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศ กิจกรรมยอดนิยมของคนผจญภัยหัวใจสีเขียว จะมาเยือนในช่วงฤดูฝน หลังจากฟังการบรรยาย และฝึกทักษะการพายเรือแล้วนะครับ จะต้องเดินเท้าจากบริเวณที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ เก้า ไปยังต้นแก่ง ระยะทางประมาณ สองกิโลเมตรครึ่ง ระหว่างทางนักท่องเที่ยวจะได้ศึกษาระบบนิเวศ ที่เกื้อหนุนการดำรงอยู่ของสิ่งต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มจุดสนใจจนเป็นเส้นทางเดินชมธรรมชาติ ที่คงความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้ครับ
สุขหนักหนา พาให้ใจฉันยิ้มออก บอกกับฉัน ว่าเธอผ่อนคลายที่ได้มา ไม่มีปัญหา
หลังจากที่เดินเท้ามาประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เราจะล่องแก่งหินเพิงแล้วนะครับ จากจุดนี้นะครับเราก็จะล่องผ่านอีกหลายแก่งเลยนะครับ แต่ระหว่างรอนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็จะลงเล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันครับ ตอนนี้นะครับสมาชิกนะครับก็เดินทางมาถึงแก่งหินเพิงแล้วนะครับ ระยะทางก็สองกิโลเมตรนะครับได้เหงื่อพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมนะครับที่จะไปล่องแก่งหินเพิงกันแล้วครับเมืองไทย พร้อมไหมพร้อม
ออกเดินทางกลางป่าเขาลำเนาไพร ท่องเที่ยวไป ตามแต่ใจ
สำหรับกิจกรรมการล่องแก่งหินเพิง เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญครับ ด้วยลักษณะของแก่งหินเพิง ถือว่ามีความยากระดับ สามถึงห้า การล่องต้องใช้ทักษะและความระมัดระวัง ความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ดังนั้นตามแก่งต่างๆทั้งหกแก่งจึงมีหน่วยรักษาความปลอดภัยประจำทุกจุด ทุกคนผ่านการฝึกอบรมและทดสอบการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทางน้ำมีชูชีพ เชือก อุปกรณ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด อย่างพร้อมเพรียงตามฤดูกาลล่องแก่ง ลักษณะของสายน้ำแก่งหินเพิง เป็นแก่งหินตอนปลายสุดของแม่น้ำสายใหญ่ ซึ่งมีลักษณะทางธรณีวิทยา เป็นชั้นหินทราย ครั้นเมื่อถึงฤดูฝน กระแสน้ำจะไหลหลากอย่างรุนแรง จนทำให้เกิดเกาะแก่งต่างๆมากมาย keang hin poeng เป็นที่มีความเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทายกับสายน้ำอันเชี่ยวกราก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนตุลาคม กระแสน้ำบริเวณแก่งหินเพิงจะไหลรุนแรงมากครับ ความตื่นเต้น ท้าทาย การล่องแก่งสายนี้ จุดเด่นอยู่ที่ตัวแก่งหินเพิง อันเป็นจุดเริ่มต้นของการล่องแก่ง ตัวแก่งหินเพิง มีลักษณะเป็นลานหินหักเท ลื่นลงมาจนเกิดเป็นกระแสน้ำวนและเชี่ยวกราก ต้องใช้ความสามารถและทักษะในการพายเป็นอย่างยิ่งครับ
สุขหนักหนา พาให้ใจฉันยิ้มออก เธอบอกกับฉัน ว่าเธอผ่อนคลายที่ได้มา ไม่มีปัญหา
จากจุดเริ่มต้นเหนือแก่งหินเพิงลงมาจะผ่านแก่งวังบอน บริเวณนี้นะครับ มีโขดหินสองฝั่ง ขวางกระแสน้ำอยู่ บีบให้กระแสน้ำเข้าหากันเป็นรูปตัว วี และถ้าผ่านแก่งวังบอนมาได้ กระแสน้ำหลังแก่งวังบอนจะไหลย้อนทิศทางตรงนี้ สามารถพักเรือบริเวณนี้ได้ครับ ล่องเรือต่อมาจะพบแก่งลูกเสือ ซึ่งมีความสนุกสนานเร้าใจไม่แพ้แก่งหินเพิง และผ่านไปจนถึงแก่งวังไซและแก่งงูเห่า ซึ่งเป็นแก่งสุดท้ายของการล่องแก่ง สายน้ำช่วงนี้แก่งวังไซจะมีลักษณะเป็นคลื่นใหญ่ม้วนตัวขึ้นเป็นวง สร้างความตื่นเต้น เร้าใจได้พอสมควรครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการจะล่องแก่งหินเพิงนะครับก็สามารถที่มาล่องได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนไปถึงเดือนตุลาคมนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ปริมาณน้ำนะครับว่าจะมากน้อยแค่ไหนครับ